รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ก็บอกท่านเลยทำงานเลยท่านบอกเออ
เดี๋ยวจะตีหมดสำนักพุทธเลยเนี่ย
เดี๋ยวให้ดื่มนะให้ชื่นใจ
ชื่นใจก่อนพอครับอ่ะ
เออไม่ได้
อ่าโอเค การสงกรานต์ปีนี้ในเทศกาลที่ปีใหม่ไทยก็ที่รักของพวกเรา ในช่วงที่ผ่านมาเราไปได้ เขาแช่เราทยอยกระจายไปที่ตัวแรก ผมเอาไปปักธงที่นะครับ
อ่ะ ผ่านนี้แสนหนึ่งประมูล จะได้เงินเข้าหลวง เราประมูลก็แช่ เดี๋ยวพระเข้าร่วมประมูลด้วย
ต่อไป เชิญท่านรองก่อนนะครับพานถวายพานครับท่านรองครับ ท่านรองสองท่านเลยครับ นาย ผู้ว่า
ทยอยเข้ามาไปรับมา ยุ้ยอ่ะยุ้ยอ่ะเข้ามาเลย
อ่าหัวหน้าเยอะมาก ราชการจังหวัดเลยครับ
มามีเยอะดอกไม้ อ่ะรับ อ่ะสมาคม
ไม่ก็ได้ครับ
ก็อะไรจะให้เขา
ต่อจากทางจังหวัดนะครับ
อ่ะถ้าดุลมาลดน้ำเลยสิมา มาครอบครัวมาเลยมาเลย
มามามาทีเดียวเลย
มา ลูกศิษย์
มาครับ
เป็นพี่ชายใช่ไหม
ใช่ใช่
ครับพี่ชายเป็นลูกน้องผมครับ
อ๋อ
ครับ
อ๋อ อัยการ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พี่สาวใช่ไหมครับ
นะครับงานงานงานเขาก็มีเรื่องอื่นคุยเยอะครับตอนนี้
มีเรื่องอื่นอีกเหรอ แบบนี้เป็นโอกาสที่ดีที่จะถวายพระบทของท่านผู้ว่าและก็พระชาติประเทศให้ทำงานดูแลเพื่อความ การพ่อค้าประชาชนและสมาคมทั้งหลายทั้งปวง ที่เกี่ยวข้อง ได้มาอวยพรในเทศกาลขึ้นปีใหม่ไทยลาวหรือว่าวันสงกรานต์ มาส่งข้าวแช่และรดน้ำ อาตมาภาพในนามของเจ้าคณะจังหวัดเจ้าอาวาสวัดโบสถ์ธรรมยุตขออำนวยพรให้ท่านทั้งหลาย ปราศจากทุกโศกโรคภัยอยู่เย็นเป็นสุขให้เจริญในหน้าที่การงาน คนไทยเราก็นับถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ว่าเป็นสิ่งทั้งหลายทั้งปวงนี้จงอยู่ในจิตใจของท่านชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และให้ท่านทั้งหลาย เดินทางไปไหนหรือทำกิจการใดขออย่าให้มีข้องขัดข้องใจให้สำเร็จมิจตุสัพเพปุเรนตุสังฆปาจันโทปนารโสยถามณิโชติราโส ยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโค อโรคาสุขิตาโหทัสหะสเวยาติภิรัตนัตยานุ อ๋อดีมาก
กราบสาธุ